ยืนแยกกลุ่มบ้านไว้ก่อนนะทุ่มหนึ่งค่อยเช็ค พี่ขอคนงัดร้านเป็น7 ถึง 8 คนมาอยู่ของพี่หน่อย
พี่มาวินพี่มาวิน
กูงัดดีป่าวะเปล่ากูไม่อยากงัดกูอยากตีเดี๋ยวแม่งว่ากูกวมของแก๊งอีก
คนงัดร้านเป็นนะขอคนงัดร้านเป็น
เรียกพี่มาวินดิ
ไม่ถึงว่า
มันงัดเป็น
ใช่ไหมพี่
งัดเป็นหรือรู้กฎพี่
ไปเอาน้ำ
อ๋อรู้กฎเหรอรู้กฎ
ว่า
เขาบอกงัดร้าน
พวกมึงบวกเวลาเป็นดูเป็นกดเป็นอะไรทุกอย่างเป็นใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เวลา
เลยป่ะตรงนี้
45 นาทีป่ะพี่ถ้าจำไม่ผิด
ผมหมุนไม่ชัวร์อย่างเดียวครับ
ผมหมุนไม่เป็นครับ
ผมได้หมดเลยพี่
แล้วก็ดูเวลาไม่ค่อย
กลุ่มนี้ฟังพี่นะเดี๋ยวเรื่องร้านหมุนเนี่ยไอ้จูนะบ๊อบมึงจัดแจงใครหมุนไม่เป็นอะไรไม่เป็นก็ไปร้านกดโอเคป่ะแต่มึงค่อยดูกันทีหลัง หลักๆ2 4 6 8 8คนมึงเนี่ยจะเป็นหัวตี้ฟังมานะ8ถ้ามีอีกคนนึงก็คือหัวตี้เนี่ยจะเป็นคนที่งัดร้านเป็น รู้กติกาการงัดร้านทุกอย่างใช่ไหมก็คือพวกมึงอันนี้คือชัวร์นะ
ชัวร์พี่
ผมก็คือเดี๋ยวพี่วันนี้พี่จะให้งัดร้านพี่บอกเขาไปก่อนแล้วว่าพวกมึงเนี่ยจะเป็นหัวตี้แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือให้มาเติมแล้วก็พวกมึงก็พาพวกมันงัดร้านอันนี้คร่าวๆวันนี้แต่เดี๋ยวไปยืนแยกตามกลุ่มบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เรียกค่อยออกมาอีกรอบ
ได้ครับ
ได้ครับพี่
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
แต่กูไม่ได้งัดนานว่ะแชท
คุยกันก่อนเมื่อวานนี้มีเรื่องอะไรบ้างที่ไม่อยู่น้องบอก
กูไม่ได้งัดนานว่ะแป๊บนะขอมือแป๊บนึงบอกไปล้างมือก่อน
มีเรื่อง black market พี่
หลักๆคือ BMK ครับ
เปิด shouting หน่อยเปิด shouting หน่อยยืนอย่างนั้นแหละแล้วเปิด shouting ด้วยพูดไป
เรื่อง black market ครับคือเมื่อวาน
ตอนมึงเข้ามารวมดิมีคนอื่นด้วยใกล้ๆกัน อ่ะพูดไป
คือมันเป็นเรื่อง black market เมื่อวานครับตอนตี 3เล่นกับ ลูกกี้ แล้วทีเนี้ยมันมีน้องออนในแก๊งเราไปพูดกับเขาว่าเรื่องเดิมพี่ไปพูดเขาว่าตัวไปเรียกเขาว่าตัว เขาเลยไม่พอใจเคลียร์แล้วพี่ผมไปขอโทษเขาที่แลนด์มา
เคลียร์ยัง แล้วไงต่อมี
แล้วก็เหมือน
เคลียร์จบแล้ว
เหมือนเคลียร์จบแล้วแล้วก็ เจ๊กมันโทรไปคุยกับฝั่งลูกกี้มาไปคุยกับคนรู้จักที่อยู่ลูกกี้อ่ะ เหมือนแบบว่า เหมือนแบบ ไปคุยว่ามันแบบไปขอโทษเขาอีกทีนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่มีอะไรนะคือแบบไม่ได้ตั้งใจที่พูดไปอะไรเงี้ย แล้วคือ เขาก็ตอบทวิตเหมือนแบบว่าเพื่อนเขาถ่ายรูปลงทวิตใช่ไหมพี่แล้วก็ ไอ้คนอีกคนนึงก็ถ่ายรูปลงทวิตแล้วก็ว่า ฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนู้นมีอะไรเปล่าอะไรเงี้ย
ผมขอเสริมได้ไหมครับ คือตอนไปพวกผมอ่ะขอโทษกันจบ BMK แล้ว แล้วก็คุยทีว่าเขาที่ได้อีกรอบไหม แล้วก็ไปขอโทษแล้วเขาพูดมาประมาณว่า คือไม่ใช่แค่ตี้นี้นะครับ ที่พูดคือทุกตี้ของเซนเซเลย ที่พูดว่าผมมาตัว
และ
เขาพูดมาประมาณ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคืออันนี้มึงเคลียร์ยังมึงเคลียร์ยัง
เคลียร์แล้ว
พี่มาแล้ว
หรอวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงฟังนะคือ ไม่เป็นไรมึงจดไว้เดี๋ยวกูจดไว้ในสมุดหน้าเหลืองไม่เป็นไรมึงจดไว้ สิ่งนี้คือมึงพลาดให้เขาก่อน
จดไว้ จดไว้สมุดหน้าเหลืองคืออะไรวะ
มันน่าเหลืองไงพี่
ไม่บอกหรอกความลับ
สมุดหน้าเหลืองไงพี่
พี่จะบอกให้คืออันเนี้ยคือมันก็เหมือนอารมณ์เหมือนไม่จบถูกปะไม่เป็นไร
ใช่พี่ใช่
จดไว้ก่อนมึงจดไว้ก่อน ถือว่ามึงไปขอโทษเขาแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมึงพลาดก่อนเห็นปะกูบอกแล้วถ้ามึงพลาดอ่ะมันจะมีคนจ้องมึงอยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วไม่เป็นไรต่อจากนี้มึงก็ระวังเรื่องคำพูดตัวเองแค่นั้นเอง เรื่องคำพูดที่มึงพลาดตรงเนี้ยคือคำว่าตัวกับคำว่ามันมึงก็อย่าไปใช้แค่นั้นเองเข้าใจปะแล้วก็มีเรื่องอะไรอีก
ไก่อาครับ
เสริมเรื่องลูกี้ได้ไหมครับ
เออเด้อเชิญมาก่อน
เพราะว่าพอหนูได้รับเรื่องจากน้องมาแล้ว หนูก็ไปคุยกับน้องที่รู้จักในลูกี้ แล้วไอ้ที่เขาโพสต์ทวิตกลับมา มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าเพิ่งเล่น Black Market เสร็จได้แป๊บเดียวแล้วมันยังมีอารมณ์เดือดปะทะกันอยู่ เขาก็เลยโพสต์ทะเลาะไอ้โพสต์กลับมาใช่ไหม แบบประชดประชันอะไรเงี้ย พอได้ไปเคลียร์ตอนเย็นที่ผ่านมา เขาบอกว่ามันเป็นอารมณ์แบบประชดประชัน แล้วก็แบบยังหัวร้อนอยู่ แต่ตอนเนี้ยไม่ติดใจอะไรแล้วจริง ๆ แบบจริง ๆ เลย
แต่ถาม
ไม่เป็นไร แต่กูติด
ใช่
ค่อยไปเอา
ผมก็ติด
แต่คือแต่คือเขาถามมาเขาพูดมาแบบนั้นแล้วอ่ะแล้วแบบว่ามันสุดท้ายแล้วมึงลงมือทำไปอะไรมึงก็เหมือนมึงมาอธิบายทีหลังว่า
จดไว้
ไม่
ทำไปเลยเนี่ย
ตามที่เราคิด
พี่ก๊อตเบอร์อะไรพี่เดี๋ยวผมส่งให้พี่ก๊อต
มันมีคนส่งมาแล้ว
อ๋อโอเค
ไม่เป็นไรเราจดไว้กูติดแน่นอนเรื่องนี้กูติดยังไงกูก็ติดแต่ว่าตอนนี้ยังอย่าพึ่ง
สำหรับใครที่ไม่เห็นนะครับ
มีแต่คนแบบจะสะกิดสะก่อยอะไรเรา
อย่างที่พี่บอกอย่างที่พี่บอกมึงต้องอย่าพลาดให้มันเห็นแบบนี้อีกเข้าใจปะ
ตลอด
นี่ไม่ไรนู่นไรเป้า
ก็อีกเรื่องหนึ่งอีกเวนึงแต่เนี้ยมึงไปพลาดให้มันก่อนเห็นปะแล้วมึงอย่าพลาดไม่เป็นไรหลังจากนี้มึงก็ระวังกัน แล้วก็วันนี้
แหลม
เดี๋ยวมีงัดร้านพี่บอกก่อนเลยเดี๋ยวมีงัดร้าน ถึงตอน airdrop พี่ดำอยู่พี่ดำอยู่ใช่ไหมครับพี่
เดี๋ยวพี่น่าจะต้องไปส่งลูกตอน3 ทุ่ม
ก็นั่นแหละเดี๋ยวสลับสลับกันตอนนี้พี่ดำจะอยู่ถึงประมาณ
สองทุ่ม สองทุ่ม
น่าจะเห็นแบบว่าซ้อมชนะเราเมื่อวานแล้วเขาแบบว่าเขาจะเอาเราเลยอะ
คือเมื่อกี้พี่แบ่งกลุ่ม
ซ้อมชนะเขาเมื่อวาน
อันนี้
เหี้ยแค่คำว่าตัวนะเว้ยเขาเอาหนักจัดเลยอะแค่คำว่าตัว แบบไปขอโทษถึงสองรอบสามรอบแล้วแบบยังไม่
ก่อนพูดเรื่องที่มันลายิบย่อยไปยัง
ยังโอเคอะ
แล้วก็ตอนนี้พี่คุยกับพี่ดำพี่บังมาแล้ว เราจะปรับการเช็คชื่อวันลาใหม่เราจะคุยใหม่ทั้งหมด จะเป็นแบบนี้ในหนึ่งเดือนแก๊งเราจะหยุดวันอาทิตย์ใช่ไหมแต่กูจะมีวันลาให้มึงเพิ่ม ในหนึ่งเดือนมึงสามารถลาได้3 หรือ 4 วันดีพี่สี่วะหรือสามพี่ดำ
พี่ว่าสี่ก็ได้1 เดือน4 วันก็ให้ตกอาทิตย์ละ1 วัน
เพราะฉะนั้นแล้วเรา
ก็คือเท่ากับว่ามีวันหยุด1
จะ
วันแล้วก็มีวันลาใน1 วันเท่ากับอาทิตย์หนึ่งมึงเต็มเต็มได้แค่5 วันเอง
ก็คือมึงทำงานปกติมีวันหยุด8 วัน งงไหม
ครับ
ก็คือวันอาทิตย์เนี่ยหยุดตายตัวอยู่แล้ว สมมติว่า
หยุดแน่นอนแล้ววัน
เดือนนี้มึงมีสมมติว่าไอ้หลุยนัดหมอเนี่ยหมอเช็คร่างกายใช่ป่ะ4 อาทิตย์อาทิตย์ละวันก็เท่ากับว่าไอ้หลุยจะไม่เสียค่าปรับ4วันงงไหม
ครับ
ก็คือเดือนหนึ่งมึงจะลาวันไหนก็ได้อะแต่มึงเลือกวันลาเอาแต่สมมติว่าเดือนนี้ไอ้หลุยแม่งบอกพี่ผมมีนัดหมอ8ครั้งว่ะพี่ก็เท่ากับว่าไอ้หลุยอะต้องมันลาได้แค่4อีก4ก็จ่ายค่าปรับงงไหม
ครับ
ไม่ว่าธุระสำคัญคอขาดบาดตายอะไร มึงใช้สิทธิ์ให้ครบ4ครั้ง หลังจาก4มึงจะโดนปรับปกติ
ถ้ามันไม่
เปลี่ยนมาใช้ระบบนี้
พี่กรณ์ครับพี่กรณ์ครับ ถ้าสมมุติว่ามันแบบว่ามันไม่ได้อะไรมากอย่างเงี้ยแบบ วันเนี้ยอยากไปแบบไปนั่นไปนี่กับเพื่อนไปนั่นไปนี่กับครอบครัวอย่างเงี้ยสามารถลาได้ไหมหรือแบบว่าไม่ควรดีกว่า
ได้
อ๋อได้ใช่ไหมคือ ลาไร้สาระก็ได้ใช่ไหมครับแค่ไม่เกินสี่
4ครั้งในการลา
เจอกูแน่ร้านเหล้าไอ้สัตว์
มึงจะลาอะไรก็ได้วันนี้ผมลาครับ
กูได้ปลดปะกูได้ไปแล้วร้านเหล้า
ลาได้4ครั้งต่อเดือน
แต่ไม่ไปมาหลายอาทิตย์แล้ว
หยุดอยู่แล้ว แต่ในกรณีพี่บอกว่าไม่ใช่ว่าวันที่มี story มึงแบบอยาก chill ลาดีกว่าเฮ้ยกูยังใช้สิทธิ์ลาไม่ครบเลยไม่เอานะ
ไอ้ที่มัน
วันที่
ไม่เอานะ
มึงต้องมาช่วยกันนะถ้ามึงติดธุระจริงๆก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเราจะใช้ระบบนี้แล้ว
ไม่คือไม่ stack ไม่ได้
มึงจะ stack แล้วมึงลาทีเดียวใหญ่อย่าทำอย่างนั้นนะไอ้เหี้ย
ลาหายไปเป็นเดือนเงี้ย
มึงจะดองเป็นเดือนเลยเหรอ
เดือนต่อเดือนเด้อเราจะเช็คแบบเดือนต่อเดือนนะเด้อเช็คปกติ
ลาวันเสาร์อาทิตย์อยู่พอดี
ไม่ต้องปรับ
ต้องแล้วแต่วันครับแล้วแต่วัน
จริงๆตรงเนี้ยมันก็เอาไว้ดู
ผม stream อยู่แล้ว
มันก็จะมีคนที่เต็มที่อยู่แบบว่าไม่กูไม่ลากูไม่ลาเลยอ่ะแล้วกูไม่อยากจะลาด้วยกูว่าพอแก๊งอ่ะเข้าใจปะแต่คือบางคนที่แบบว่าไอ้เหี้ยเก็บโกยสิทธิ์ให้มันครบไงก็อย่าคิดอย่างนั้น
เด้อเช็คปกติพอสิ้นเดือน
ก็คือลาไร้สาระได้ลาไปไหนก็ได้ครับ4รอบ
มึงจะลากันก็แล้วแต่
ถ้ารอบที่5คือมึงโดนปรับ
บอกงี้ถ้าเกิดว่ามันมีธุระอะไรสำคัญจริงๆอ่ะมึงก็ไม่ต้องลาก็ได้นึกออกไหมคือเวลาทุกๆครั้งที่มึงหยุดเนี่ยกูจะบอกก่อนนะว่า ติ๊กติ๊กกากบาท <laughs> มันอยู่ในตารางตลอดนะอันไหนไม่จำเป็นวันไหนไม่จำเป็นก็อย่าลา
พี่ครับผมพูดจบยังพี่หรือเรื่องลาให้จบแล้วผมมีเรื่องเสนอเรื่องนึงครับพี่
เรื่องอะไรพูดไป
วันนี้ ASAP ทำการยุบแล้วแลนขาวโล่งมากใกล้เมืองใกล้ทุกอย่าง everything ใกล้มันอยู่จุดศูนย์กลางของเมืองพี่มันดีมันมีเกาะส่วนตัวที่เราประชุมกันโดยที่แบบไม่รบกวนแบบเขตเบิกรถอะพี่มันดีอะแลนขาวตอนนี้ไม่มีใครอยู่
จะบอกว่ายุบแต่
ลองถาม
ย้ายไปไหมครับ
ขึ้นใหม่เป็นอีกชื่อหนึ่ง
แต่
เขาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า
อ้าวทำไมวะ
ยุบครับยุบ
แต่
ครับ
แล้วบ้าน
ยุบเลยเหรอ
ยุบแล้วขึ้นใหม่
เปลี่ยนชื่อ
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนชื่อ
แล้วบ้าน
ขึ้นใหม่เป็นอีกชื่อ
ว่างไหม
บ้านว่างนี่พี่
ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วเขาทำการขอเปลี่ยนชื่อแก๊งไม่ได้เหรอ
ก็คือเหมือนสล็อตเขาว่า40กว่าปีแล้วก็ยุบให้สล็อต
อ๋องั้นก็แสดงว่าเราก็ไปเอา land นั้นได้ครับพี่ land ขาวพี่ที่ยืนโล่งๆเลยผมไปวันเนี้ยผมไป survey มาแล้วมันไปที่เก่า66พี่ดีมากตรงนั้น ใกล้แบบทุกอย่างอ่ะใกล้ที่เคลียร์หัวใกล้นั่นใกล้นี่ใกล้จกแคป
แล้วพฤษภาไม่ได้ยืนตรงนั้นหรอ
พฤษภายืน
ไม่เอางี้ไอ้เรื่องแลนเนี่ยเดี๋ยวมึงคุยกับพี่ดำอีกทีนึงแล้วกันให้พี่ดำตัดสินใจแต่เรื่องเอาเรื่องแก๊งเราก่อน
เอาเรื่องลา
เรื่องลานี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มเดือนหน้าครับเดือนก็คือเนี่ยพอเปลี่ยนเดือนก็เริ่มทำเลย
วันที่หนึ่ง
แต่หนูลาเรื่องหน้าตั้งแต่เดือนนี้ไปแล้วต้อง6 วันนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยวครับเปลี่ยนใหม่ไอเปลี่ยนใหม่เลยพี่เปลี่ยนใหม่เลยคือเด้อ
ลาล่วงหน้าไปไหน6 วัน
คนที่ลาล่วงหน้าเนี่ยไปไหน
ไปต่างจังหวัดครับ
ไปช่วงไหนสงกรานต์ไหม
ไป2 ถึง 7ครับไม่
กลัวแม่งไปหาหนุ่มชัว
ไม่ใช่ครับเชงเม้งครับเชงเม้งที่บ้าน
ว่าไง
พูดเรื่องไอ้นี้ด้วยพี่วันหยุดสงกรานต์บางคนยังไม่รู้
เดี๋ยวขออีกทีนึงได้ไหมขอใกล้ๆก่อนพี่ไม่แน่ใจว่าเราจะ
เอาเรื่องลาให้จบก่อน
มึงใจเย็น
แต่ถ้าเดอร์ลาอย่างนี้ไอ้เรื่องอะไรที่มันแบบครอบครัวที่มันต้องไปก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับแต่ว่าเดอร์จัดแจงของไว้ให้บ้านแต่ละอย่าง
นั่นแหละเดอร์ทำอะไรเรียบร้อยอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
กูเติมไดอารี่แป๊บนึง
แล้วถ้าอย่างลาแบบบางคนเข้าช้าหรืออะไรเงี้ยครับพี่มันนับเป็นหนึ่งลา
ไม่มึงฟังกูนะ สมมติว่าเดือนหน้าแล้วใช่ไหมวันอาทิตย์ทุกวันคือวันหยุดเราจะมีวันหยุด4 วันใช่ไหมมึงมีสิทธิ์ลาได้4 ครั้งเดือนหนึ่งเนี่ยมึงหยุดได้ทั้งหมด8 วันเข้าใจปะ เข้าใจที่พี่พูดไหม มึงจะลาไปไหนก็ได้ไม่มีใครว่าแต่ถ้าเกิน
เบาสุดแล้วนะที่เบาสุดแล้วนะ
เบามากพี่โคตรเบาเลย
ปรับ เข้าใจปะ
มันเบาเพราะว่ามันมีวันหยุดด้วยมันมีวันหยุดสัปดาห์ด้วยมันเลยเบาเท่ากับแบบว่าเราหยุดเสาร์อาทิตย์ได้เลยอ่ะ
เราเข้าใจแบบนี้คือมึงเนี่ยหยุดอยู่แล้ววันอาทิตย์แล้วมึงมีโควต้า4 วันมึงจะเลือกหยุดวันไหนแล้วแต่มึงไปเมเนจอันเองใครหยุดเกินสมมติว่ามึงวันเนี้ยเดือนเนี้ยมึงหยุดไป5 ครั้ง6 ครั้งใช่ไหมก็ตัดไป4แล้วที่เหลือมึงก็จ่ายเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดธุระสำคัญแค่ไหนมาตรฐานเดียวกันหมดจบตัดปัญหา
ได้ไง
โอเคไหมพี่ดำพี่ผมว่า
ลาไปคนละ
แบบนี้โอเค จริงๆแอบคิดว่าลา4 วันต่อครั้งเราเดือนเยอะไปเปล่าวะ ที่นี่มึงดูอย่างพี่นี่คือถ้าสมมติกูไม่ธุระสำคัญจริงกูก็ไม่ลานะอย่างวันนั้นติดงานเนี่ยก็เลยลา3 วันแต่ก่อนหน้านั้นนะกูโดนค่าปรับไปเท่าไหร่สัตว์
เอาพี่ไม่ลาพี่ดำพี่ขาด
ไม่ใช่ก็มันอุบิเหตุแล้วมันก็ดูไร้สาระพี่ก็เลยแบบเหตุผลมันแบบไอ้เหี้ยมันเป็นตัวอย่างไม่ดีกับน้องๆอ่ะกูยอมเจ็บไง
ไม่เอาตามนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีปรับเปลี่ยนอะไรค่อยว่ากันเอาตามนี้ที่พี่บอกไป อันนี้พี่คุยกับพี่ดำมาละพี่บังคุยกันมาละ3 คนเอาแบบนี้
เอาลดเหลือสักละลดลาเหลือสัก2 วันปะล่ะ
ตกสี่ก็ได้ครับพี่สี่ก็ได้
4 วันเดียวก็เลยไม่อยากให้ซีเรียสไม่อยากให้ตึงเครียดขนาดนั้นไงมันก็เลยแบบว่าเพราะว่าเงินแกพวกมึงก็ส่งกันเยอะอยู่แล้ว นี่แหละ4 วัน
หวานหวาน
4 วันนี้น่าจะเพียง
หวานหวานเลย
ดูวันอาทิตย์อีกนะ
ไอ้เหี้ยอีกหน่อยนี่ก็เหมือนดูไว้แล้วกูบอกให้สเปซสปา
ที่มันชิวเกินไปอันนั้นอ่ะ
หวานหวานเลยแต่ผมไม่ไปหรอก
นี่คือระบบก็คือตามนั้นเลยนะใครมาเช็คชื่อไม่ทันหรืออะไรก็ต้องตามบริบทนั้นนะไม่ใช่มึงแบบเฮ้ยเช็คหน่อยดิเช็คหน่อยดิมันนิดเดียว เช็คคือเช็คนะขาดคือขาดเข้าใจตรงกันปะ
ยังไม่ได้เช็ค
เข้าใจไหมเข้าใจตรงกันนะเห็นไหมไม่ไปกดดันคนเช็คชื่อไม่อะไรนะเพราะคนเช็คชื่อมันตามคำทำตามคำสั่งพี่นะทำตามคำสั่งพี่บังพี่ดำพี่นะสามคนนี้นะ
ใช่
ไอเดอร์มันเช็คนี่คือพี่เป็นคนบอกให้มันทำนะพวกมึงจะไปหืออือกับมันคือมึงต้องมาพูดกับกูนะ
หรือว่ามึงอยากจะโดนปรับสักแบบ300,000เผื่อมึงจะได้แบบว่าเฮ้ย
อันนี้เบาสำหรับพวกมึงเลยนะกูบอกก่อน จริงๆพวกมึงควรจะมีวันหยุดวันเดียวคือวันอาทิตย์ด้วยซ้ำ
จริง อันนี้จริงครับ อันนี้จริง
แล้วก็วันนี้พี่เซตให้เดอร์ไปแล้วว่าต้องแจกอะไรบ้างแล้วก็ครีมงัดร้านอยู่ที่ด็อกแดก เอางี้มึงแยกไปก่อนคนที่งัดร้านเป็นออกไปอยู่นู้นนี่ ฝั่งตรงข้าม
ไม่แต่ผมอธิบายให้ฟังครับว่าผมจะลาเพราะว่าอะไร
หมายถึงใช้ครีมงัดหรือว่าเคยแบบ
รู้กติกาครับรู้กติกางัดร้านแบบไม่มีปัญหาแล้วก็งัดร้านเป็นอ่ะไอ้คือนั่นแหละไปยืนไว้
รู้กติกาแต่งัดร้านไม่ชัวร์ดิพี่
กติกางัดร้านผมเป็นครับ แต่เรื่องงัดร้านกูไม่ชัวร์ว่ะ กูเป็นตัวงัดร้านเลยนะเว้ยตอนกูไปเล่น
ฝั่งนู้นน่ะคนที่งัดร้านเป็นกับรู้กติกายืนตรงนู้นใครที่ไม่งัดร้านไม่ชัวร์กลับมา
เอางัดให้ชัวร์นะฝั่งนู้นนะ
โอ้ผมไปตีดีกว่า
จริงครับกลัวความมึนตัวเอง
ตีดีกว่ากลัวแบบว่าทำพังแล้วแบบเสียดายไงเสียดายของแก
กูว่างั้นแหละ
กลัวความมึนตัวเองทำพัง
ใช้ครีม5 อันต่อร้าน
กูงัดได้เว้ย กูงัดได้นะเว้ยแต่กูกลัวของแกงพัง
ต้องมีประมาณ
พี่งัดเป็นแต่ให้พวกมึงงัดดีกว่า
ถึง7กลุ่มเพราะนั้นแล้วฝั่งนู้นเอาเหลือแค่7คนพอที่เหลือกลับมา มึงยืนห่างๆก่อนหน่อยดิห่างๆก่อนหน่อย
ก่อนเราถ้ากลุ่มเดียวกันครับก็คือให้เข้า
แป๊บนึง
ขัดหนึ่ง
แป๊บนึงยืนห่างๆกันหน่อยยืนห่างๆกันหน่อย
ขัดหนึ่ง
เจ๊กลับมาออกไปยืนคนนึงออกไปยืนคนนึงขัดหนึ่ง
ไปงัดเป็นไปฝั่งนู้นหน่อย
ยืนไปหน้ากระดานยืนไปหน้ากระดานมึงยืนให้มันเท่ากันยืนหน้ากระดานโอเคทีนี้มึงฟังกูนะ
ยืนได้ไหนได้ไหม
มึงไปต่อแถวให้ครบ5คนน่ะข้างหลังมันอ่ะไปต่อแถวให้ครบ5คนอยากเข้ากลุ่มไหนเข้าเลย ใครก็ได้ ให้ครบ5คนนะต่อแถวตอนลึกไว้
มันประมาณเท่าไหร่วะ10
กลุ่มไหนน่าไปบ้างว่าดวน
เข้าไปเลยเข้าไปเลยมึงสุดท้ายแล้วมึงไม่ต้องเลือกหรอกยืนตรงไหนว่างก็ยืนตรงนั้นแหละ
กลุ่มไหนก็ได้ที่ไม่มีสมาชิกสีน้ำตาลที่วันนั้นเราเล่นกันอะ
โอ้น้อยไม่มีใครอยู่กับพี่ฟาวเลย
ให้ครบ5
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอเจ็กปะเนี่ยหรือใครเนี่ยไอเจ็กปะเนี่ย
สีแดงกำลังดีครับพี่ตอนนี้
ไอเจ็กปะเนี่ย
ทีเล็กพี่
อ๋อทีเล็กโอเคน้อง
กลุ่มไหนครบแล้วนั่งดิ กลุ่มไหนครบแล้ว
แล้วครบ
นั่งดีๆนั่งเฉย
พี่เดินมาเปล่า
มึงไปนั่งไหนอ่ะ
ไอเด้อมึงไม่ไปหากูเหรอวะใครวะเนี่ยไอโง่เหรอหรือใครเนี่ย
สมาชิกสีน้ำตาลคืออะไรพี่
ฮะโอเค
อันนี้คือพวกมึงครบหมดเลยป่ะห้าหมดเลยเหรอ
น้ำตาไม่โหลนะน้ำตาไม่โหลนะ
ห้าหมดเลยป่ะ
ห้าหมดเลยครับ
นั่งดินั่ง
สวยๆงั้นเดี๋ยวให้พี่ดำไปคุมพวกมึง
พออาวุธแล้วนั่งได้
พี่ให้พี่ดำแทนโงสักแป๊บนึงได้ไหมอะโงต้องมึงอะ
ได้
ฟังว่าไม่ได้กูฟังสิทำไมกูจะไม่ฟัง
แจกฟังเดี๋ยวพวกมึงไปพร้อมกันไปเอาของที่เดอร์เพิ่มแล้วก็ครีมด็อกแดกแจกกลุ่มละ10ถ้าหมดก็เบิกไอ้ด็อก
ใครจะไม่ฟังไอชิบหาย
ครับพี่
มึงนี่ไปเรื่อย
แล้วก็พี่จะบอกว่ามึงไปงานร้านมึงอย่าผิดกติกางานร้านนะเว้ยมันโดนเตือนโดนปรับเข้าใจปะแล้วก็เรื่องคำพูดคำจาอย่าลืมที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีอะไรอีก ประมาณนี้มึงไปงัดกันถึงน่ะ airdrop เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่รีบกลับมา
ฮัลโหลครับ
กูอยากให้มึงฝึกงัดร้าน
แกะของแล้วครับ
โอ้ค่าเงินดอลโคตรแพงเลยสัตว์
เวลามึงไปคุยงัดร้านใช่ไหมมันจะมี part ของการพูดคุยมึงส่งคนที่คุยไปคุยเป็นอ่ะไปคุยมึงพยายามขอเล่นอาวุธล้วนก่อนเพราะปืนเราอ่ะน้อยถ้าเขานี่มึงก็บอกเขาไปว่าเฮ้ยผมไม่มีปืนอะไรเงี้ยแต่ถ้าตี้มึงมีปืนถ้าเขาไม่ยอมมึงก็เล่นปืนไปนะอย่าไปยึกยักไปไอ้หงุดหงิดใส่เขานะโอเคไหม
ตีพี่เจ๊กปืน3คน
ตามหน้างานถ้าบอกถ้าผมไม่มีปืนมึงก็บอกเขาว่าผมไม่มีปืน
พี่กระจาย
ถ้าเขาจะเล่นก็ไม่เป็นไรเราก็เล่น
พี่กรณ์เขาไปกระจายปืนไหมพี่
ไม่ต้องกูไม่อยากให้ฟิกกระจายปืนถ้าเขาจะเล่นปืนไปเล่นกูไม่ได้อยากได้ร้านกูอยากให้มึงเล่นด้วยกันแบบว่ากระชับความสัมพันธ์พวกมึงเพิ่มขึ้นอ่ะเข้าใจปะ
กูเป็นขี้แน่
ไม่ใช่เป็นกลุ่มบ้านอย่างเดียวอ่ะ
ข้างหน้ามึงใครวะทีเล็ก
วันนี้มีส่งเงินแก๊งด้วยโอเคเดี๋ยวเนี่ยมึงไปจัดการเรื่องเซ็ตของที่เดอร์แล้วก็ครีมที่แดกแล้วก็ดูเวลาร้านแล้วใครที่งานร้านไม่เป็นอ่ะมึงทำถามเพื่อนด้วยนะจะได้เข้าใจ
วีคนี้มันส่งล้านห้าหรือล้านเดียวนะ
ล้านห้า
อ๋อล้านเดียวมันผ่านไปแล้วนี่หว่าไอสัตว์เด้อของพี่ครับ
ประมาณนี้พี่ดำอะไรนะพี่ผมเดี๋ยวผมรีบมา
ไปทำธุระก่อนไอเด้อของพี่ส่งไปยังอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
อาทิตย์ที่แล้วส่งแล้วครับ
เนี่ยในของอาทิตย์นี้เลขอะไร
พี่ควิดพูดเรื่องย้ายแรงกับพี่ดำดิ
ไอ้เชี่ยแม่ง
อยากไปปะอยากไปปะ
แม่งเริ่มบ่น
แล้วเรื่องดักแชทของร้านเลยใครยังไม่เข้าบ้าง
โอ้เหี้ย
สโต
GOV Store อ่ะ
GOV
G O V ครับ
Store S T O R E ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
กูไม่เข้าแล้วกันกูถึงเข้าเลย
มึงเข้าคนเดียวพอกลุ่มเราอ่ะ
กูรำคาญ
มันติงตังติงตังตลอดเวลาน่ารำคาญมากเลยนะ GOV Store
เข้าอ่ะกลุ่ม
แล้วเดี๋ยวพี่รีบมาเฮ้ยเราไม่ชอบเขาแบบเราไม่ชอบใครแบบไหนเราก็จะไปทำใส่เขาแบบนั้นนะเว้ย
ขึ้นเข้าให้ขึ้นเข้า
ไอเดอร์เช็คชื่อยังเนี่ย
ฮัลโหลครับเช็คชื่อตามกลุ่มบ้านหน่อยมีแค่35คนเอง
โอเคงั้นเดี๋ยว
พี่อยู่นะพี่อยู่นะเช็คให้พี่ด้วยไปละเดี๋ยวมาเดี๋ยวรีบมา
เช็คแล้วครับ
พี่ดำครับพี่ดำพี่ดำ
พี่รับอยู่ไหนสัตว์
ไอ้รับลา
ยายจะไหนเช็คไปแล้วนะส่งไปแล้วนะ
ไอ้รับลา
พี่ดำ
บอกว่ามาทันซ้อมทีม
เรามีใครบ้าง
เรื่อง
เราเช็คไปยังพี่
เรื่องแลนนี่พี่สนใจย้ายไหมผมว่าแม่ง private มากเลย
น่าย้ายอยู่เดี๋ยวพี่จะไปดูพี่จะไปดูหน่อย
ป่ะพี่ไปดูป่ะผมพาไปดู
กระทะก่อน
เดี๋ยวมึงเช็คกันไปก่อนมึงเช็คกันไปก่อนพี่ไปดูแป๊บนึง
ผมไปด้วย กลุ่มผมเช็คแล้วพี่มี2คน
ใครถือ vision อยู่วะ
พี่ดำอยากพี่ดำเบิกกระสุนหน่อยเดี๋ยวพี่ได้ไหม
เดี๋ยวได้
ได้พี่
มึงมีปืนแบบว่าไอ้กวิน
ไม่มีครับพี่ว่าจะขึ้นพี่ผมวันนี้ผมจะขึ้น SMG ผมคิดอยู่ว่าของผมพร้อมแล้ว
อย่าเพิ่งขึ้น SMG ถ้ามึงจะขึ้นอ่ะมึงขึ้นปั๊ม shotgun มึงขึ้นอะไรไม่ดีกว่าหรอหรือว่ามันต้อง SMG ก่อน
SMG มันขึ้นได้พี่มันขึ้นไปฟาร์มเพราะว่าผมว่า phase เนี้ยมัน phase ฟาร์มมันคือแบบช่วงรีเช้าบ่ายเป็นของดำแล้วก็รีอีก2รีเป็นของขาวอะพี่คือมันฟาร์มฟรีอะพี่มันไม่ได้เอาเวลาไหนไปฆ่าคนเลยอะพี่ผมเลยรู้สึกว่าจะเอา SMG มาฟาร์ม
แล้วมีข้อมูลไหมว่าปืนอื่นๆมันยิง bot แค่ไหน
ปืนอื่นๆ7-8 นัดครับไรเฟิลแม่งโคตรไอ้นี่เลยโคตรจวดอะ 7-8 นัดครับยิงคนไม่ต้องยิงหัวก็ได้พี่ยิงลูดตัวแป๊บเดียวเกือบตายอ่ะพี่ แม่งโคตรแรงเกาะขึ้นไม่ทันปืนไรเฟิลอ่ะ แล้วก็ปืนลูกซองมันยิง bot ตายยากครับไม่มันเอาไว้ฆ่าคนอย่างเดียวผมเลยว่าจะเอา SMG มาฟาร์ม เออพี่แต่เรื่องเมื่อกี้ไกอายังไม่นี่พี่เราจะไปอยู่ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้ใช่ครับฝั่งนี้ เนี่ยเราจะมาอยู่โซนนี้เลยก็คือมาจอดรถมายืนตรงนี้เวลาประชุมเราก็ไปเกาะนู่นพี่เกาะแบบ private จัดอะ
มันก็ได้อยู่
ใกล้ในเมืองด้วยพี่
ย้ายมาก็ได้ปะ
เดี๋ยว
ย้ายมา
บอกมาแล้วได้เดี๋ยวผมดาก็ได้พี่ ใกล้แลนด์ชมพูด้วยเยี่ยมเคลียร์หัว <laughs> ไม่ต้องขับไกล เกาะบารอน นี่พี่เกาะนี่ไงพี่เกาะบารอน เกาะมีชื่อเกาะด้วยนะเกาะบารอนพี่เกาะเนี้ย เกาะดีเลย เออพี่ดำลืมเมื่อกี้ลืมประชุมเรื่องไกอาพี่น้องมันพูดมันมีคนมาแบบแหลมใส่เราอีกไกอาคือตอนเนี้ยแก๊งคนอื่นอ่ะแก๊งอื่นอ่ะมองเราโบแบบโบมากไกอาเล่น black market เอ้ยเล่นงัดร้านฆ่าน้องเราตายแล้วบอกว่าตายแล้วก็พูดถึงเรื่องเงิน100 ล้านอ่ะพี่เรื่องแบบว่ายื่น100 ล้านประมาณเนี้ยเขาพูดลอยๆมาเนี่ยก็แบบว่าเหมือนประมาณว่าไอ้อะไรนะ100 ล้าน100 ล้านอะไรเนี่ยก็คือวันนั้นอ่ะพี่บางไปคุยกับไกอาพี่
รู้อยู่
นั่นแหละพี่เขาคุยแบบนี้เลยลอยๆมาใส่เราอ่ะแล้วก็พูดตายแบบตายแบบ story อ่ะพี่
ไม่เป็นไรซีเรียสเดี๋ยวถึงเวลาก็ค่อยว่ากัน
แล้วก็อีกอันนึงคือในวัน น้องมันแค่รู้สึกว่าเขาน่าจะแบบว่า ไม่ชอบเรา นิดนึง ก็คือเขาเวลา อะไรนะครับ ฮัลโหลแลนขาวหลุยเช็คชื่อ
อะไรนะเมื่อกี้ผู้หญิงว่าไงนะ
พี่เดอแจกอะเอาไหมผม
เออได้อย่างละ10เองมึงใช้อันที่เมื่อวานพี่แจกไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเบิกกับพี่เดียวโอเคป่ะ
จะเช็คตัวบั๊กเหรอ
เอออย่างมาแจกอย่างละ10เองเหี้ยโคตรงกอ่ะ
คีย์บอร์ดใช่ไหม
เนี่ยตอนตั้งแต่เนี้ยเราจะอยู่ตรงนี้เป็นหลักตรงนี้เลยเนี่ยที่พื้นที่ของเราทั้งหมดเลยแล้วก็เวลาประชุมจะไปตรงแลนไอ้ตรงเกาะนู้น
พี่ก็เลื่อนไปที่ดาร์แคทที่พี่ต้องการจะบอก ไม่มันทำแค่แป๊บเดียว
เฮ้ย ใครที่เป็นหัวตี้งัดร้านมันเข้า X Store ดิ
ต้องมีดักแชทงานร้านไว้นะเว้ยเดี๋ยวไป
66ผมไม่ได้คิดถึงหรอกครับเอาเป็นว่า66อยู่ในใจผมเสมอ
มึงเข้า
กูไม่ลืมถิ่นที่ผ่านมาอยู่แล้ว
ใกล้สุดไว้มือสองไว้ปิด
กูไม่ลืมถิ่นที่ผ่านมา
ใกล้สุดละ
เอองัดง่ายงัดง่ายงัดง่ายเอ้านี่ใกล้สุดมันหมุนหอยไม่ใช่เหรอ
ของที่แจกให้ตามบ้านเมื่อกี้เอาแจกเพื่อน
หมุน
หมุนหอยมัน
กดหอยใกล้กว่า
หอยมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่กดหอยนี่หมุนหอยหมุนหอยอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยซอยหน้าเนี่ยเออใกล้กว่าปั๊มอีก
เรียกไม่เหมือนกันนะเด็
เขาเรียกปั๊มหอยไม่ใช่เหรอด้านหน้า
เขาเรียกหมุนหอยกดหอยเว้ย
ปั๊มหอยกับ
เดี๋ยวพี่จะหาคนแจกกระสุนปืนสักคนหนึ่งใครรับผิดชอบได้บ้างวะจะไปตุนไว้ให้เด้อ
เอาคนมีปืน
ถ้าสมมติรับกระสุนปืนมีคนขายปะ
ไม่หมายถึงว่าเขาอยู่เฮ้ยมึงนี่หาเรื่องนะไอสัตว์แชทเขาอยู่ในใจเสมอก็แบบเขาเป็นครอบครัวครับ
ไว้ก่อนดีกว่า
เขาอยู่เป็นครอบครัว
ใครเป็นคนรับผิดชอบกระสุนปืนสักคนหนึ่งดิ ใครที่มึงคิดว่ามึงอยู่บ่อยที่สุดอะ
ผม
จะได้ไม่ต้องเด้อ
ผมอยู่บ่อยสุดแต่ผมไม่มีปืนครับให้ปืนดีกว่า
ให้ปืนเขาถือก็ได้นะ
ให้ปืนถือดีกว่า
คนที่เป็นปืนอะมันถือสักคนดิที่มันอยู่บ่อยสุดอะที่ไว้เบิกกระสุนได้อะ
ผมได้พี่ผมได้
เจ๊ก
เบิกกันเองก็ได้
ไอ้เจ๊กเหรอ
แล้วถ้าครอบครัวเหรอครับก็66ไงครอบครัวก็ถ้าไอเนี้ย
อยู่รีช้าไม่น่าเป็นไรหรอก
ถ้าตอนเนี้ยผมยกให้ X เป็นอันดับหนึ่งในใจอยู่แล้วครับแต่66เขาอยู่ในใจเสมอแต่ X ก็เป็นอันดับหนึ่งในใจอยู่แล้วทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องอะไร
หลักๆทิศทางก็ได้
เออ
หลักๆดีกว่าบ่ายขึ้นไปอ่ะบ่ายขึ้นไป
กูมีสองครอบครัวเก็บป้าสัตว์พอใจมึงยังพวกมึงนี่เหี้ยจริงๆนะฮะแต่เรื่องแต่ราวให้กู
เดี๋ยวไปตุนไว้ให้ในตู้มานี่มาไปตู้ล่างกัน
แล้วก็ไอ้ไปเอาครีมที่ตู้ล่างด้วยหัวบ้าน
ปืนกลเลยในร้านแม็ก
หัวที่ร้านอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาที่ตู้ล่างพี่ตู้ล่างขอแค่หัวบ้านไปนะพี่ใครเอาครีมอ่ะ
เฟสของเราได้เลยมันใช้ของเยอะมาก
ใครหัวตี้ไว้สัตว์
บาวินปะ
ตี้เราใครหัวตี้ใครเนี่ย
ครับคุณพี่เจอตู้ล่างครับ
มึงเข้าเลยมึงเข้าเลย
โอ้โหเฮียกูเบื่อว่ะทำไมวะ
ไปครับพี่มาผมหลานทั้งสี่ตู้ล่าง
พี่ว่าต้องไปเอาของ
เอ้ยมีรถจวดๆป่ะโอ้ยเฮียหัวตี้พ่อมึงขับรถ48บอลเลอร์กูลืมเอามาจากแลนด์มินท์ว่ะไอ้เฮียแต่ลาก่อนนะแลนด์มินท์ที่เคารพรักเราจะเจอกันในอนาคต ไม่เจออีกแล้วดิไอสัตว์แม่งแลนด์โคตรห่างไกลความเจริญ กว่าช่างจะมากว่าจะนั่นจะนี่ไอ้เหี้ยแม่งห่างไกลความเจริญจัดเวลาโพสต์รับของนะไอ้เหี้ยแทบไม่มีคนอยากมาเลยแลนด์มินท์แม่งโคตรไกล